คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมมิดด้ามอิงติ้งนะครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับฮานอยวันนี้นะครับประจำวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ ยี่สิบห้า นะครับผมวันคริสต์มาสนะครับผมอ่าก็สวัสดีวันคริสต์มาสด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรจากทางช่องแอดคิมมิดด้ามอิงติ้งนะครับเข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์หรือว่ากดติดตามนะครับให้ทางช่องแอดมินคิมมิดด้ามอิงติ้งด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นนะครับกำลังใจ นะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาก็อยากจะชมสูตรนะครับจากทางช่องนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วมาชมชุดวินกันเลยนะครับ ชุดวินก็จะมีศูนย์นะครับมีหนึ่งมีสองมีห้านะครับมีเจ็ดแล้วก็มีสี่ สำหรับสายวินนะครับ สองตัวเด่นนะครับวันนี้นะครับก็สองกับห้านะครับผมสาวน้อยก็คือสองกับห้านะครับบวกออกมาได้ สำหรับสองก็จะมีศูนย์ สอง สอง ศูนย์ บวก หนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะครับบวก สาม สองแล้วก็สอง สามนะครับบวก สี่ สองแล้วก็สอง สี่บวก แปด สองแล้วก็สอง แปดนะครับบวก หก สองหรือว่าเก้า สอง ประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นนะสอง สำหรับห้าก็จะมีศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์บวก ห้า สี่ สี่ ห้าบวก เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดนะครับบวก หก ห้าหรือว่าหก เก้า บวก ห้า สามแล้วก็สาม ห้านะบวก ห้า หนึ่งแล้วก็หนึ่ง ห้า ตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับผม สองตัวนะครับสำหรับสามตัวเด่นวันนี้จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สอง นะครับสองตัวเด่นก็คือสองกับห้านะครับเม็ดเดียววันนี้นะครับก็คือสอง อ่าใครชอบเม็ดเดียวก็คือสองนะครับผม สำหรับสามตัวเด่นนะครับก็จะมีห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สอง สอง ห้า สี่บวก สี่ ห้า หนึ่งแล้วก็หนึ่ง ห้า สี่บวก สาม แปด หนึ่งแล้วก็หนึ่ง แปด สามบวก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์บวก สอง หก สามแล้วก็สาม หก สอง สำหรับเบิ้ลก็จะมีสอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้านะครับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับจากทางช่องแอดมินคิมมิดดามอิงติงก็มานำเสนอ เอฟ ซี มิรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชื่นชอบก่อนออกไปลืมกด Subscribe กดไลค์หรือว่ากดติดตามให้ทางช่องแอดมินคิมมิดดามอิงติงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินคิมมิดามอิงติงขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้ซีมิรักมีแต่ความโชคดีมีแต่ความสุขครับผมดีครับ